21 22 เมษายนครับ ในงาน มี ของแจกสมนาคุณมูลค่ากว่า 500,000 บาท มีรถมอเตอร์ไซค์สร้อยคอทองคำอุปกรณ์การไฟฟ้า ทุกชนิด และปุ๋ยในเครือข่ายของ อาจารย์นิยมกระเสาครับบ้านแม่แฝกใหม่วันที่ 22 พบกับรำวงยาใจ 2002 นิยมการเกษตรนี่ว่า อาจารย์นิยมกระเสา เดี๋ยวดีคนนาน
มันพอหน้าฮะ แจมเหรอ
ทำไมดูติ่มติ่มจังว่าฟังคุณ
พอได้น้ำเงินมันเราแต่นะพอมากมาก เอาพอใหญ่รู้สึกลงข้าม
พี่หมอมารอบนี้ท่านแรกนะครับได้แก่ พร้าวนะครับพร้าวแฮนด์เมดนะครับรอบนี้นะครับเหมาขึ้นมาในที่นี้นะครับแล้วก็ บอสบริษัท BP นะครับบอสบริษัท BP นะครับ ช่างเชษฐ์บริษัท BP ขึ้นมารอบนี้นะครับแล้วก็เชิญขึ้นมาบ้าน แรงมาจอยแรงมาจอยนะครับ น้องสาวรอบนี้นะเหมาขึ้นมาในรอบนี้นะครับแล้วก็มางามผลนะครับมางามผลนะครับแล้วก็เรียนเชิญทางด้านช่างเชษฐ์ เข้าที่แถลงข่าวที่เวทีรอบนี้นะครับเหมาขึ้นมารอบนี้นะครับ คุณแม่หนุ่ยครับคุณแม่หนุ่ยขึ้นมารอบนี้ผู้พอ หัวเบียร์ครับนะครับหัวเบียร์นะขึ้นมารอบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ
เอาละผลงานจะเป็นอะไร โอ้สามยก เดี๋ยวไปบาลามาของไม่ เอามาหาหรือสีลงน้ำนะโอนยามายาหาโอนมายาก็ หรือสีกา สีกา มา เอ้ย
เหมือนมวยมัวเลยสัก
สีกาลงมาลงยัง
เปล่า
มาแล้วเอา กัน รอ การลงบอลวันนี้เอา มาละเหลือสีเหลืองปักเป้า มาเอาแล้วอย่าไปรับตา อย่าไปรับตาเอาขึ้นมาเอาละ เอา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว พออาจารย์พ่อ เอา เอาละเอาละพ่อพระฤาษีสาวแล้ว บังอาจบังอาจลบหลู่ ตั้งแต่
มันบักเขาวะ
เอาละ เอาเข้า มือสูงสูง มือสูงสูง เอา นี่สิตันสีรันไฟอยู่มุมแดง กาหลงพอมาทีทีมัดจอมยังกาหลง ไอ้ มา รางวัลลุ้นเรือปี คุณต้องหาจาก มาแล้วเอา มาแล้วโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยเอาแล้วคนโต ชอบคณะกรรมการนะโว้ยเอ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 ้ย อิชิตันกาหลง ตันกาหลงเข้ามา กาหลงเดิน โดนมันกาหลง ได้แน่กว่านะ ลงโดนโยกแล้ว เฮ้ย เห็นบางอ่างบางเอง เอาอย่าหมดอย่ายก ไปไหนไปไหนไปไหนมาเว้ยมาเว้ย กระจาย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 แล้วกระจายแล้วกระจายกระจายกระจายเว้ยกระจายกระจาย เร็วเอาไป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  ไปไปไปออกเงินไป ออกเงินไป นั่น มึงหายใจนะ เดี๋ยวจบ เอาเลยมา เอามากันแล้วเข้าใกล้เข้าใกล้ คู่สุดท้ายไล่คนดู เอาสองยกสามยกมันมาลงบอกมั่ว ไปมาแล้วมาบอกไว้แล้วเอา มาสองเนี่ยมันมา กาลงลงมาลงอีชิตันละฮะแค่น้ำดื่ม จะมาสู้อีกอ่ะ ขามันลงมาจริงแล้วเอา อีชิตันกาลงมาเข้าไปเข้าไปเข้าไป สองเข้าไปลากออกมา ลากออกมา ไป แทง เร็ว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 มันหมดแล้วมันหมดแล้วไปหมดไป ไปเป็นไปไป เอาละบุยเอาวันนุ่งวันนอง ยกสามแล้ว เอาเว้ยเว้ย โอ้ย โอ้ยเอาอย่างโกโก้โกโก้ เอาไปเลยโหนอกเข้าสิ มา เอามาโอ้โห เอาเร็ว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  ไปเป็นไป เอา อิชิตันศอก กาลง เรามา เอา คนไม่ยอมคนมาเร็วเอาอิชิตันกาลง กาลง เอาละชมผมรู้แล้วโว้ย เอามา กาลงอิชิตัน เอาแล้วยกให้ยกอาบขึ้นแล้ว แต่อย่าหมดละตั้งหมดตั้งหมดเลย เอาแล้วบอกเฮ้ยมาไปถึงว่าใจไปถึงว่าใจไปถึงว่า อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ เร็ว เร็ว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  อยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจต่างคนต่างหมด ดยก เร็ว
เข้าไว้
เร็ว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  หมดแล้วหมดแล้วเจ้าคนเจ้าหมดไปหมดไหวไปหมดแล้วเอา ใจมีใจ ใจใครมีแก้มใจใครมีแก้ม อยู่ที่ใจ ออกซ้ายออกขวา เอามีสีตามกาลง มันยกมาขึ้นแล้วมันหนักหมดแล้วมาเดี๋ยวนี้ มันเบาแล้ว มันมาหาหนึ่ง เอาละมันยิ้มล้อเลียนเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
ยิ้มเอี้ยกัน เอามาเฮ้ยดีกันอยู่ดีกัน มาแล้ว ซอกไปจะคม ซอกไปจะแม่น เอา เอาละ รุ่นนี้ปวดหัวว่ารุ่นตะลุก มันนักแข้งนักขานักก้นนักนวม โอดเราโอดเราลูกพี่โอดเราโอดเรามาโอดเรา
ใจเย็นใจเย็น
โอดเรา
ได้เข้าเฮ้ย
วันโหนะเขาว่ามวยบ่ม่วนไปน้องมาบอกคือผมนะ ไอ้กัน จะช่วยเรือหาบ้านมาหรอ โอ้ โห ตายละตายละตายละกูตายละเด็ดเด็ด
โดนแล้วโดนแล้ว
ยัง
ได้ข้อกัน
หมดยก ที่จำลากเสียงเขาจัดรอนะถ้าเครื่องของมันมาของมันหมดตรงนี้นะ
ที่มารับประทานในงาน
เอาละผมมีเขาพอรู้ได้แล้วเว้ย
วันนี้ขอบคุณ
ว่าจะเบาเสียงได้เอายกทุนท้ายละ ลืมมาเดี๋ยวขอยาแก้อักเสบเลยเด้อ ลืมมายามา อันจะผลมันยกมาขึ้นกันละอะไร เอาตีเชิงสองรั้วแล้วเอา เข้าไป เร็ว เอา ทำเดียวแบบกำเอาไปแบบกำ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 เอาแบบกำแหกกำแหกกำแหกกำเอาแบบกำเอาแบบกำเอาแบบหมดยกหมดยก โอ้ การเสียงสู่เขาแล้วระวังมันเนี่ย เขาว่าเขาดังเขาแต่มันเขาการมันเลย โอ้โห โอ้โห ได้ครับ ลูกที่ต่ำ เสียงยางควายมาละ ครับพี่น้อง ตอนนี้ ก็ขอบคุณกับบรรดาพ่อพี่น้อง มิตรรักแฟนมวย พี่น้องกระดาหรือวัดหลวาทุกท่าน แล้วก็พี่น้องที่มาดูมวยคืนนี้นะครับก็ขอกำว่ารู้โดยสวัสดิภาพสุขสวัสดีครับจากพวกเราทีมงานลูกฝั่งนี้สวัสดีครับ